ก็โอเคไม่ไม่ได้มีอะไร
อืมยังเหมือนเดิมไม่ได้ห่างไปไหนใช่ไหมคะ
ตอน
ก่อนหน้านี้ก็มีมีช่วงไม่คุยช่วงนี้ก็กลับมาเหมือนกับอย่างที่บอกไปอะค่ะว่าเราลองปรับตัวกันดูค่ะว่าเราสามารถที่จะปรับปรุงในสิ่งที่อีกคนนึงไม่ชอบหรือว่าทำในสิ่งที่อีกคนนึงต้องการได้หรือเปล่า
อืมตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมครับ
ก็ก็กำลังอยู่ในช่วงนั้นอยู่ค่ะ
อะไรบ้างที่เราไม่ชอบอะคะ
เอ่ออย่างอย่างจ๋าว่าอาจจะไม่ได้ตอบเป็นข้อๆนะคะแต่ว่าจ๋าคิดว่าการที่คนเราจะอยู่ด้วยกันได้ต้องต้องตอบโจทย์ความต้องการของชีวิตด้วยอะค่ะแล้วก็การการใช้ชีวิตการทัศนคติการพูดคุยทุกๆอย่าง
พี่จ๋าครับแล้วอย่างการให้สัมภาษณ์คู่ล่ะครับที่
เอ่อจริงๆประเด็นมันอาจจะมาจากวันก่อนที่ไปออกงานแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปหรือไม่ได้ให้สัมภาษณ์นั่นเป็นเพราะว่ามันเป็นความเข้าใจผิดของตัวจ๋าว่าวันนั้นเนี่ยเขาบอกเขาจะไปร่วมงานของเพื่อนเปิดสถานที่เล่นกีฬา จ๋าก็เข้าใจว่ามันเป็นการเปิดภายในแล้วก็อาจจะมีถ่ายรูปแค่ถ่ายกันเองภายในซึ่งตัวเองอ่ะก็กะว่าจะไม่ถ่ายอยู่แล้วเพราะว่าสภาพค่อนข้างจะยุ่ยยี่เนื่องจากจ๋าไปถ่ายซีรีส์มาตั้งแต่ตีห้าแล้วจริงๆอ่ะง่วงนอนแต่ก็เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปยินดีกับเพื่อนเขาหน่อยปรากฏพอลงไปแล้วแบบหูงานเขาใหญ่เนาะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันจะเป็นการไม่ให้เกียรติถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสภาพที่แบบ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักอะไรเงี้ยค่ะ
แต่วันนั้นก็สวยอยู่นะ
เราขอบคุณค่ะแต่เราคิดว่ามันค่อนข้างจะยุ่ยี่ค่ะ
แต่เหมือนก็ไม่เดินด้วยกันพอลงจากรถปุ๊บเห็นสื่อก็เหมือนแบบต่างคนต่างเดินอะไรเงี้ย
จริงๆอ่ะอยากให้มองว่าถ้าสมมติว่ารู้สึกไม่อยากให้สื่อเห็นน่ะเราคงเดินกลับขึ้นรถไปแล้วแต่ว่าเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราแค่คิดว่าเอาวันที่มันดูสวยกว่านี้หน่อยแล้วกันนะอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างต่อไปถ้าเกิดมีโอกาสได้ออกงานคู่สามารถสัมภาษณ์คู่ได้ไหม
คือถ้าวันไหนที่เดินไปพร้อมกันแล้วจะออกงานคู่กันก็คงจะเป็นก็คงจะพร้อมแล้วค่ะค่ะแต่จริงๆก็ไม่ไม่ได้หลบอะไรแต่อยากให้มันเหมาะสมมากกว่า
หลายๆคนมองว่าพี่กึ้งแบบยังไม่อยากพูดอีกหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อจ๋าว่าจริงๆเขาก็เขาก็ทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมามาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะก็อยากอยากให้เข้าใจว่า คนทุกคนก็อาจจะมีการแสดงออกไม่เท่ากันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างจะเปิดอะไรหลายๆอย่างเยอะขึ้นนะคะส่วนส่วนตัวเราเองก็โอเคจ๋าก็ ทุกคนมันก็ในความสัมพันธ์มันไม่เหมือนกันอ่ะก็เราก็ไม่รู้จะยังไงอะเนาะ
ในสายตาเราพี่กึ้งเจ้าชู้ไหมคะ
<laughs> เจ้าชู้ไหมเหรอคะถ้าถ้าตอนนี้ที่จ๋ามองจ๋าก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของเรื่องอื่นในเรื่องของทัศนคติหรือเรื่องของการพูดคุยกันการตัดสินใจบางอย่างในชีวิตมากกว่าที่เราอาจจะต้องคุยกันให้มันให้มันจบอะค่ะ
หรือว่าเราอยากแต่งงานแล้วพี่กึ้งยังไม่พร้อมหรือเปล่าอะไร
เราอยากแต่งงานไหมเคยอยากแต่งงานนะคะจนจ๋าต้องบอกอย่างนี้ว่าวันหนึ่งอ่ะพอ พอเรารู้สึกอะไรบางอย่างแล้วมันไม่มันไม่เกิดอาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวอ่ะจริงๆมันก็อาจจะทำให้เป้าหมายในชีวิตเราเปลี่ยน ตอนนี้ทุกวันนี้จ๋าอยากทำจะเปลี่ยนจากความคิดจะต้องแบบเฮ้ย ทำยังไงดีเป็นคิดว่าชีวิตเราอ่ะทำให้มันดีทำให้มันดีแล้วก็ถ้าวันหนึ่งคนที่เขาอยากอยู่กับเราอ่ะเขาก็จะทำทุกวิถีทางที่จะอยู่กับเราเอง
อย่างพี่กึ้งเขามีพูดถึงเรื่องแต่งงานบ้างไหมคะ
ไปถามเขาไหมคะ
พี่ถามมาว่าคู่เราพร้อมหรือยังสำหรับเรื่องนี้ณตอนนี้
มันมีหลายปัจจัยอะค่ะจริงๆมันก็ตอบยากนะคะตัวจ๋าเองที่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่าพอความรู้สึกบางอย่างมันเกิดมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยอยากโฟกัสเรื่องอื่นแล้วในขณะที่เราอยากโฟกัสเรื่องอื่นเราก็ยังหวังว่ามันจะมีการปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ให้มันลงตัว
ตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นช่วยค่อยๆจูนกันไปว่าอย่าง
ค่ะ มันก็จูนมานานแล้วนะ
ความสัมพันธ์กลัวไหมคะว่าบางสื่อจะไปตีความว่าล่อแร่อะไรอย่างเงี้ย
นะ มันก็มีช่วงล่อแรกจริงๆนะคะคือตอนก่อนหน้านี้จ๋าก็ไม่ได้ไม่ได้กล้าพูดอะไรแบบนี้เยอะแต่ว่าวันหนึ่งจ๋าก็รู้สึกว่าเราก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วถ้ามันดีขึ้นเราก็บอกว่ามันดีขึ้นถ้ามันแย่ลงจ๋าก็จะบอกว่ามันแย่ลง
ตอนนี้คือดีไม่ล่อแร่แล้วเนาะตอนนี้
ตอนนี้ก็ปรับอยู่ปรับอยู่แล้วจ๋าก็คิดว่า ก็ ค่อนข้างจ๋าค่อนข้างจะ ชัดเจนมากขึ้นมากกว่าว่า อยากได้อะไรอยากเป็นยังไงแล้วถ้าอยากอยู่กับเราหรือเราอยากอยู่ด้วยกันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละมันถึงจะดีแต่ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้มันก็คงจะไม่ดี
ถ้างั้นตอนนี้เรียกพี่กึ้งว่าแฟนไหมคะ
ก็ก็คบก็คบอยู่มาตั้งนานแล้วอะค่ะ
แล้วกับครอบครัวพี่กึ้งล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่เหมือนเหมือนกับว่า คนอาจจะอยากรู้อะไรเงี้ยค่ะจริงๆสามไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่คนทุกคนน่ะในชีวิตเขาอ่ะก็จะมีการจัดการหรือการแสดงออกที่ไม่เหมือนกัน ก็ อย่างอย่างครอบครัวจ๋าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นอะไรที่พูดจากับคุณแม่คุณพ่อได้ง่ายๆสบายๆอะไรเงี้ยแต่บ้านอื่นในทุกๆบ้านอาจจะไม่เหมือนกันอย่างบ้านพี่เขาก็อาจจะ ผู้ใหญ่ก็เป็นเป็นอาเป็นผู้ใหญ่นะคะซึ่งอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เราให้ความเคารพแต่อาจจะไม่ใช่แบบมาเฮฮาเหมือนพ่อแม่เราสนุกสนานได้เหมือนพ่อแม่เราอะไรเงี้ยค่ะ
มันเหมือนเหมือนในละครปะคะที่แบบว่าต้องแบบเนียบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่ไม่คือคือธรรมชาติของของเขาก็จะเป็นการทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าไม่ไม่มีปัญหากับครอบครัวพี่กึ้ง
ไม่ได้มีค่ะ มีถ้าจะมีปัญหากันเองก็ขอเป็นสองคนแล้วก็เคลียร์ให้ได้สองคนก่อนแล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ